ผมต้นเพชรยนต์นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพจ้า ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด เอ ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี หลังจากห่างหายกันไปประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะจากที่รีวิวล่าสุดวันนี้นะฮะช่วงนี้เป็นการเตรียมรถส่งมอบให้กับลูกค้าเยอะมากนะฮะก็เพิ่งจะมีเวลาแล้วก็วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีด้วยนะฮะลูกค้าที่กำลังหารถ Fortuner ไฟหยักหน้ายักษ์โฉมปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์แมนนวลสภาพสวยๆนางฟ้า วันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เลยนะ Toyota Fortuner สองจุดศูนย์ G วี เอ็น Turbo ตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะรุ่นไฟหยักหน้ายักษ์เกียร์แมนนวลสีบอลสีเดิม แล้วก็สภาพเดิมๆนางฟ้าก่อนปรับสภาพใช้งานน้อยๆ เข้ามาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วสำหรับคันนี้ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจนี่รีบเลย นี่นะฮะ รถสวยๆแบบนี้นี่คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะ เป็นรุ่นไฟหยักหน้ายักษ์นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีที่เราตามหากันอยู่สำหรับคันนี้นะฮะ รายละเอียดเป็นไงครับ ด้านหน้าสวยมากๆ ผมบอกว่าคันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ใช้งานน้อยนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะฮะ สี่สี่หนึ่งเจ็ด ถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลย ช้าไม่ทันแน่นอน ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ช้าไม่ทันแน่นอน รีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนๆเลยนะฮะ ถ้าช้าไม่ทันแน่นอนคันนี้ เข้ามาล่าสุดเลยนะฮะ นี่นะครับ ดูสภาพภายนอกนะฮะ ตัวล้อแม็กเดิมๆนะฮะ ล้อแม็กเดิมๆ ได้ยางปี สองพันสิบแปด นะ สีเดิม สีเต็ม สีสวยนะฮะ เป็นตัว สองจุดห้า จี เครื่องยนต์ดีเซล เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะฮะ นี่นะครับ รายละเอียดสวยมากๆคันนี้นะฮะ สวยเดิมนะฮะ เดิมกริบเลย คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะฮะ เจ้าของคนใหม่โชคดีมากๆ เพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าดูแลรักษาดีมากนะครับ ลูกค้าดูแลรักษาดีมาก รถปี สองพันสิบเอ็ด แต่ใช้งานแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะ ดูบอดี้ต่างๆ นี่เดิมๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะฮะ นะ ตัวยางนี่เดิมๆเลย แม็กเดิมๆนะฮะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวยางใช้งานได้อีกยาวนะฮะ ดอกยางยังเหลือๆ ด้านหลังนะฮะ นี่ครับ รายละเอียดของไฟท้าย โลโก้ สปอยเลอร์ด้านบนนะฮะ ไฟเบรกดวงที่สาม หลังคา นะ รายละเอียดรถเดิมๆก่อนปรับสภาพ นี่นะฮะ Toyota Fortuner สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์แมนนวลนะฮะ ห้า สปีด ใครชอบใครสนใจใครหารุ่นนี้อยู่ ผมว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโล นี่นะครับ สีนี้เป็นสีคู่ตัวเลย สีเดิมๆ นะ รายละเอียดรถเดิมๆ นะครับ นี่ครับ กาบบันไดข้างเดิมๆนะฮะล้อไม่มีการเบียดนะฮะไม่มีการคูดบันไดข้างไม่มีการเบียดฟุตบาทนะฮะสภาพสีสวยมากนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะฮะดูตัวบอดี้รถต่างๆนี่สมบูรณ์ นะครับ ซึ่งสภาพรถแบบนี้ค่อนข้างหายาก นะฮะมาดูด้านในกันหน่อย นี่ฮะด้านในนะครับ นี่ฮะเบาะผ้านะฮะเดิมๆคู่ตัวเป็นเบาะกำมะหยี่ นะฮะเบาะผ้าเดิมๆคู่ตัวเลยเป็นเบาะกำมะหยี่สวยงามเดิมๆเลย รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะคันนี้สวยงามจริงๆเดี๋ยวขึ้นมาอยู่ด้านในกันหน่อยนะฮะอ่ะมาดูเลขไมล์คันนี้กันนะฮะคันนี้ใช้งาน ตามที่ผมบอกนะฮะใช้งานน้อยนะฮะเป็นเกียร์แมนนวลหายากมากรุ่นนี้ นี่นะครับเครื่องฟิตมาก แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวลนะฮะห้าสปีด นี่นะครับ เป็น Fortuner ที่น่าใช้งานนะฮะนี่เลขไมล์เดิมๆนะไม่มีการกอไมล์นะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสองกิโลเมตรรถปีสองพันสิบเอ็ด นะตัวไฟหยักหน้ายักษ์เกียร์แมนนวลห้าสปีดสภาพสวยนางฟ้าเลยดูคอนโซล นะคอนโซลสวยมากคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะสดๆร้อนๆนี่นะตัวสภาพเบาะนะฮะภายในเพดงเพดาน สะอาดสวยมากคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่หาไม่ได้แล้วนะ นะฮะรถสภาพแบบนี้ใครสนใจรีบโอนจอง ล็อกรถไว้ด่วนเลยนะฮะสำหรับสาวก Fortuner เกียร์ธรรมดาที่หาอยู่ นะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ แอดไลน์มาหรือว่ารีบโทรมาแบบด่วนเลยนะฮะก่อนที่คันนี้จะถูกจองไปนะครับใครท่านใดสนใจนะฮะรีบเลยนะครับรถสวยแบบนี้มีมาไม่บ่อย นี่นะฮะ คือภายในเนี่ยคอนโซลต่างๆมันสวยมากแล้วก็มันเนียนมากแล้วมันแบบใช้งานน้อยอ่ะปีสองพันสิบเอ็ดแต่วิ่งแค่แสนนิดๆอ่ะ นะดูนะนี่ฮะ ดูคอนโซลด้านในสวยมากเลยนะฮะคอนโซลนี้ไม่มีแบบ รอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกลายงาตัวเบาะหรือผ้ากำมะหยี่สมบูรณ์เลยนะด้านข้างแผงประตูก็เดิมๆเลย นะฮะรายละเอียดเดิมๆคันนี้ทั้งบอดี้ภายในภายนอกสมบูรณ์ นะครับหายากมากๆสำหรับรุ่นนี้สเปคนี้แล้วก็สภาพแบบนี้ กับการใช้งานแบบนี้นะฮะหายากจริงๆ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยฮะเพราะว่ารถทุกคันที่ผมรีวิวเนี่ยคัดเกรดทุกคันนะฮะ รถไม่สวยไม่ดีไม่เอามาขายแน่นอนนะฮะนี่ครับ ดูสภาพนะครับภายในสวยมากๆเลยนะฮะคันนี้ เดิมๆเลยนะฮะรถเดิมๆนะรายละเอียดเดิมๆแบบสวยกริบเลยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะรถเพิ่งเข้ามาจอด ราคานี้นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Fortuner สองจุด ห้า จี ได้เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยและได้เกียร์แมนนวลด้วยนะหายากจริงๆนะเกียร์ธรรมดาหายากมากแล้วก็สภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว นะฮะสภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วบอกงี้ดีกว่านะฮะค่อนข้างหายากจริงๆนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลยถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะฮะคันนี้ นี่นะครับ Toyota Fortuner รุ่นหายากเลยคันนี้นะฮะ สองจุดห้า G ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ เกียร์แมนนวล ห้า สปีด สภาพเดิมๆนางฟ้าเลย นะรถยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ สีบอล ออกสีบอลทองสวยนะ สีเดิมๆคู่ตัวเลย นะครับคันนี้เครื่องเงียบมาก แล้วก็ได้เกียร์ธรรมดาด้วยนะฮะ ขับต่างจังหวัดก็ดี ราคาพิเศษด้วย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะ เลขไมล์ นะไมล์เดิมๆใช้งานน้อยๆนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโล หายากจริงๆ นี่นะฮะ ดูเพดานนะฮะ รายละเอียดรถเนี่ย เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะ ซื้อไปจอดซะส่วนใหญ่ ใช้งานน้อยมากเลย รถสิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ รถสิบปีนะฮะ สิบปีวิ่งแค่แสนหนึ่งหมื่นนะฮะ ดูนะฮะ สวยงามจริงๆ คันนี้ได้ตัว Rock Tech มาให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ นะครับ สวยงามนะฮะ คันนี้นะ กระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่ครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้า ออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ เครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันด้วย นะ ได้ สองพันห้าร้อย ตัว G คันนี้ นะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ตามมาเลยครับผม เอาละครับ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะฮะ ก่อนปรับสภาพของคันนี้กันหน่อยนะฮะ นี่คือเครื่องยนต์เดิมๆก่อนปรับสภาพนะ ยังเห็นว่ายังมีคราบฝุ่นติดอยู่เพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างนั่นเองนะฮะ ตัวคันหน้าหม้อน้ำนี่เดิมๆเลยนะฮะ พวกโค้ดต่างๆ เม็ดอาร์คสวยนะฮะ รวมไปถึงตัวเพจต่างๆนะฮะ เดิมๆเลย นะครับ ตัวเครื่องไม่มีการถอด ฝาเครื่องไม่มีการเปิดนะครับ มองลึกเข้าไปยังฝากระโปรงนะฮะ หัวน็อตฝาโปรงนี่เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยไม่มีการถอดไม่มีขยับ นะฮะ รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้ นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง Toyota Fortuner นะครับ สองจุดห้า G ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกียร์แมนนวล ห้า สปีด สองจุดห้า G วี เอ็น Turbo คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะ เป็น Limited Edition เลยรุ่นนี้หายากจริงๆ แล้วก็สภาพนางฟ้าแบบนี้ ใครไม่จองพลาดแน่นอน ถ้าใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะ ไม่ควรพลาดเลย สนใจรีบด่วนๆเลยนะฮะ โอนจองล็อกกันไว้ก่อนได้เลย ใครไวใครได้นะครับ ต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อย่าลืมอัปเดต ผมจะมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ จากทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เบอร์โทรนี้นะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก โทรมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก รีบโทรมาด่วนเลย แล้วก็หลังจบคลิปนี้แล้วผมจะมีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ด้านล่าง ไปแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็รีบโทรมาโอนจองล็อกคันนี้ไว้ด่วนๆเลยนะฮะ รถมาไวไปไว สวัสดีครับ